สำรองข้อมูลไลน์ไว้ก่อนที่แชทของคุณจะหายแล้วจะกู้ไม่ได้นะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมารับชมวิธีการสำรองข้อมูลแชทไลน์นะคะ เพื่อป้องกันที่ที่ว่า บังเอิญจู่ๆวันหนึ่งแชทของเราอาจจะหาย แล้ววันนั้นนะคะ คุณอาจจะไม่สามารถกู้คืนข้อมูลได้ ถ้าหากวันนี้ท่านผู้ชมยังไม่สำรองข้อมูลไว้ค่ะ อันดับแรก สำหรับวิธีการสำรองข้อมูลใน ไลน์ ให้ท่านผู้ชมกดไปที่แอป ไลน์ จากนั้นเราจะอยู่ในหน้าหลักนะคะ อยู่ในหน้าหลัก ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ตัวฟันเฟืองมุมบนขวามือค่ะ จากนั้นเราจะเห็นคำว่าสำรองข้อมูลหรือเรียกคืนข้อมูลประวัติการแชท สำรองข้อมูล หรือเรียกคืนข้อมูลประวัติการแชท ให้เรากดแตะเข้าไป จากนั้นพอเรากดแตะเข้าไป เราจะได้หน้าตาแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมกดสำรองข้อมูลตอนนี้เลย จากนั้นเขาจะให้เรากำหนดรหัสเรียกคืนข้อมูล อันนี้ถ้าเรากำหนดนะคะ เราต้องจำไว้ให้ดีเลยว่าเราเนี่ยใส่รหัสอะไร ในตัวนี้นะคะ น้ำขอใส่สักครู่นะ เขาให้เรากำหนดหกหลักนะคะทุกคน จากนั้นพอเรากำหนดรหัสเรียบร้อยให้เรากดถัดไปค่ะ และกดใช้รหัสนี้ ใช้รหัสนี้ ต่อมาเขาจะให้เราเลือกบัญชี Google หรือว่าเลือกอีเมลสำหรับการ สำรองข้อมูล อันนี้ให้เรากดเลือกบัญชี ก็จะขึ้นอีเมลที่เรามีอยู่ในเครื่อง อ่า เราก็เลือกอีเมล จากนั้นกดตกลง และกดเลื่อนขึ้นค่ะ กดอนุญาต จากนั้นกดเริ่มการสำรองข้อมูล เริ่มการสำรองข้อมูล จากนั้นกดตกลงค่ะ เขาก็จะขึ้นกำลังสำรองข้อมูลอยู่ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครที่ใช้ Wi-Fi ก็อาจจะเร็วหน่อย แต่ว่าถ้าใครไม่มี Wi-Fi นะคะ ก็สามารถใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตของเราได้เลย เสร็จสิ้นค่ะทุกคน โอเค เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้สำรองข้อมูลแชทรูปภาพของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าเราจะลบหรือว่ามันหายไปไหนเราก็สามารถมากู้คืนแชทต่างๆที่เราเคยพิมพ์ไว้กับเพื่อนได้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ